จะรีวิวห้องอาบน้ำซะหน่อย เป็นไงล่ะเพื่อนๆ น่ากลัวไหม ข้างล่างนี้เราไม่ได้ทำอะไรนะ เราปล่อยทิ้งไว้ก่อน เพราะเราไม่ได้อยู่อ่ะ ก็ปล่อยไว้อย่างนี้แหละ ทางนู้นก็จะเป็นห้องเก็บของสัมภาระที่ลุง ตัดผ้าเขาเรียกอะไร ตัดไม้ตัดอะไรทุกอย่าง มีห้องว่างเยอะแยะเลย แต่เราก็ไม่รู้จะทำอะไร ก็จะรกๆหน่อย เครื่องตัดหญ้านี้เดี๋ยวจะขนไปทิ้ง เดี๋ยวจะได้ให้ดูห้องอาบน้ำอันเลิศ แต่ก็ใช้มาเป็นปีแล้วนะ ตั้งแต่ทำห้องน้ำนะ ก็ใช้ห้องนี้มาตลอดนะจ๊ะเพื่อนๆ เห็นแล้วอย่าตกใจ แอนแอนแอน เราอาบน้ำถังนี่นะ เราจะเปิดน้ำใส่ถัง ขันเราไม่มีนะ เราใช้นี่ เราใช้พลาสติกเนี่ย แล้วก็เวลาลุงจะอาบน้ำหรือว่าป้าจะอาบน้ำแกจะมาเปิดเครื่องทำความร้อนให้ ตัวนี้จะเป็นเครื่องทำความร้อน แต่วันนี้ป้าไม่เปิดอะไม่มีใครอยู่ป้าอยู่บ้านคนเดียว เขาพากันออกไปขับรถ ตัวนี้จะเป็นถังเก็บน้ำร้อนนะ เป็นรุ่นเก่าหน่อยเพราะว่า แต่ก่อนเขาใช้สองระบบ ใช้น้ำมันกับใช้ไฟฟ้า ใช้น้ำมันก็เขาจะทำให้น้ำอ่ะมันร้อนแล้วก็ไหลไปตามท่อ แต่ว่าตอนนี้รื้อแล้วนะ ไม่ใช้แล้วใช้ไฟอย่างเดียว น้ำมันไม่ได้ใช้ นี่แหละห้องน้ำส่วนตัว อันนี้ต้องเก็บทิ้งนะคะ <laughs> รอ summer ค่ะ เพราะมันหนักเดี๋ยว summer ก็คือฤดูร้อนเนี่ย เดี๋ยวให้ลูกชายมาช่วยยก เก็บออกไปทิ้งข้างนอกให้หมด มีเยอะมากเลยเพราะว่ารุ่นเก่าเราไม่ใช้เราถอดออกไงเนี่ยแหละรุ่นที่ใช้น้ำอ่ะ น้ำมันจะวิ่งตามไม่ดังเหมือนน้ำตกเลยกลางคืนน่ะ วิ่งมันมีท่อน้ำอยู่ข้างหลังเนี่ย มันน้ำมันวิ่งเข้าไปเหมือนน้ำตกอ่ะ แค่อันนี้ก่อนนะเพื่อนๆ ลงมาอาบน้ำแล้วก็มารีวิวห้องน้ำให้ดูด้วย เป็นไงล่ะ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะ <laughs> อันนี้คือท่อน้ำซักผ้านะ เนี่ยท่อน้ำทิ้งมันอยู่ตรงเนี้ยป้าก็อาบตรงนี้แหละ เอออาบน้ำตรงเนี้ย แต่เวลาไม่อยู่บ้านก็ต้องปิดน้ำไว้นะ เดี๋ยวมันเป็นน้ำแข็งหมด จ้าแค่นี้จ้า